สวัสดีครับพบกับ Minecraft LAB โอเคครับผมก็วันนี้มาพบกับมีด 1000 องศาปะทะ Minecraft นะครับผมก็ฮันเตอร์อธิบายเลยในกล่องนี้มีอะไรบ้าง
ในกล่องนี้นะจะมีมีด 1000 องศา แล้วก็มีดธรรมดา แล้วก็เป็นกล่องที่ใช้เผามีดจากธรรมดาให้เป็น 1000 องศานะครับ
ที่ใช้ในการเผามีด 1000 องศา นะครับผมมาเราจะมาทำให้ดูกันนะครับผม
ใช่ พี่มาจะเป็นคนทดลองนะครับ
<laughs> โดยการทำครับผมถือมีดแล้วคลิกขวานี่ แล้วกดปั๊บ เราก็จะได้มีด 1000 องศานะครับผม damage ก็จะ เป็นมีดปกติใช่ไหม
ไม่มี
เนาะ
ใช่ จะมีพลังพิเศษก็คือ
เราจะใช้การเดี๋ยวเราลุ้นกันดีกว่าว่ามันมีพลังพิเศษในเรื่องอะไรกันแอนเตอร์เอามีดมาเราจะเก็บมีดธรรมดาไว้ในกล่องนะครับผม
ใช่
แล้วเราจะมาทดลองด้วยการ ฟันสัตว์ก่อนปั๊บ ไอ้สองครับผมสองนะ3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหข้ามหมีไม่ติดใช่ไหม11 12 13 14 15 16 17 27 28 29 30 อันเตอร์
What the fuck
เราทนไม่ไหวแล้ว เราจะโชว์ สิ่งที่สำคัญในดาบนี้ครับผม
หมียักษ์ ตัดเลยครับ
เราจะมาดูหมี่ย่างกันครับผม
เออ อุ้ยโอเค
โอเคถือว่าสุดยอดนะครับผมมาดูอันต่อไปเลยก็เป็นการ
วิลเลจเจอร์นะครับหรือชาวบ้าน
วิลเลเจอร์ 1 2 3 4 5 6ไฟไหม้อะ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้20พอดี
ตายเลย
เราจะมาดูม้านบ้างนะครับผมว่ากี่ทีกัน
ที่มานี่ปกติเลือดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง ก็ไม่รู้ครับผม
10 ถึง 12
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เราไม่ไหวแล้วครับผมเรามา
โอ้โห ทนไม่ไหวแล้วครับ
แบบทำม้ายางกันบ้างครับผม
โกสไรเดอร์ดีกว่าครับ
ตีมันดิ อะ <laughs> ว่าเป็นสัตว์ที่เรา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคครับผมมาต่อไปก็เป็นการ
ต่อไปนะก็จะเป็นการเผาบล็อกนะครับ
ทำลายบล็อกครับผม โดยบล็อกแรกก็เป็นหินเนาะ
ที่ว่า พลังไฟใช่
โอเคเราจะลองเลยนะ
พลังไฟมันจะมีการทำลายล้างสูงได้หรือเปล่านะครับ
นั่นก็ลองดูเลยนะ โอ้โหเผาได้นะถือว่าสุดยอดอยู่มาต่อไป
โอ้โหหายไปเลยนะ
ก็เป็นการหมายครับผม
ไม้นะคือบล็อกไม้อันนี้
3 2 1
คือไม้เผาตัวเอง
โอเคก็ถือว่าเผาได้นะครับผม
โอ้หายไปเลยนะครับ
มาต่อไปก็เป็นบล็อกเพชรครับผมในการ
โอ้บล็อกเพชรนี่เขาว่าแข็งนะครับ
ทำ ใช่แข็งโอเค3 2 1หายไปกับตา <laughs> มา3เอ้ยไม่ใช่ดิเราต้องพูดก่อนนิ้วก็เป็นบล็อก
นี่คือบล็อกทองครับ
ใช่ครับผมในการมันก็แข็งนะเอาหัวไปเขกแล้วเนี่ย
นี่ก็
โอเคครับผม
อุ้ยเจ็บเจ็บหัวแตกหัวแตก
มา3 2 1ปั๊บ โอเคก็ทำลายได้นะครับผม
โอ้ย
นี่ก็เป็นลาปิสนะครับลาปิส <laughs> โอเคในการเผาอันนี้ก็มันแข็งไหมฮันเตอร์
พลังทำลายล้างสูง รับมิ
คิดว่ามันแข็งไหม
สุดนะครับ เอามือตีด้วยครับ
3 มือตียังได้อ่ะ3 2 1โอ้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่
หายไปกับตาเลยนะครับ
ครับผมมาดูอันนี้มั่งก็คือบล็อกอะไรครับ
บล็อก emerald emerald
นั่นเป็นบล็อกที่ไม่ค่อยสำคัญใน UHC นะครับผม
ใช่แล้วมันไม่มีประโยชน์นอกจากเวล
แบบ ไม่มีประโยชน์อะไร <laughs> ใช่โอเคมาผม
นอกจากตีได้เวล
มา3 2 1ป้าบ โอ้โหถือว่าสุดยอดอยู่นี่เป็น
นะครับ นี่นะฮะมันก็จะมาลุ้นตรงนี้นะครับผมตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
ลุ้นระทึกตรงนี้นะครับผม
นะครับผมโอ้ย เราจะเอาจากบล็อกไหนก่อนดีพี่ไหม
นี่คือ บล็อกนี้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 แล้วบล็อกนี้ดีกว่าครับผมมา เราอยากรู้ด้วยครับผมในไฟ
นะจะเป็นบล็อก แรกนะครับนี่แหละ
ใช่ netherrack ครับผมเวลา
นี่คือบล็อกที่อยู่ใน Nether นะครับที่
แล้วก็สามารถ
บล็อกนี้เขาว่าเอาไฟแช็กมาจุดไฟจะไม่มีวันดับใช่ไหมพี่ไม้
ใช่แม่งโคตรดีอ่ะ แล้วเรามาดูไง
ดูที่มันจะแบบมันจะดับหรือเปล่าถ้าเกิดเจอนี้นะครับ
ใช่มา3 2 1ปั๊บ
หายนะครับ
ถือว่าเป็นการทดลองที่สุด
นี่เป็น magma block นะครับ
ยอดอยู่นะครับผม แมกมาก็
แมกมานี่ถ้าเกิดขึ้นไปเหยียบก็รู้กันดีนะครับ
เราจะลองมาทำลายดูว่าทำลายได้ไหม3
ไปเหมือนกันครับ
2 1ปั๊บ โอ้โหโอ้
นี่กับตานะ นี่นะจะเป็น
มาดูเอาไหนก่อนดี
obsidian นะครับ obsidian
กับทรายใช่ไหมทรายวิญญาณ obsidian ใช่ไหม 3 2 1ปึ๊บ
ได้คือ อุ้ย
ก็สุดยอดอ่ะ
นี่ก็จะเป็น soul sand นะครับทรายวิญญาณที่ไว้เรียก Nether นั่นเองนะ
ใช่เรียกอะไรนะ
เรียก
Wither
Wither นะครับเรียก Wither นะครับ
โอเคครับผมในการมา3 2 1ปึ๊บ นี่แหละครับ
นี่นะจะเป็นบล็อก
สิ่งที่ลุ้นที่สุดครับผม
peak ของเราเลยนะ นี่คือจุด
ว้าว
peak กันไหมพี่ไม้
ใช่เป็นบล็อกที่ไม่สามารถทำลายได้แล้วก็
นี่ เอามือตีนะมันก็ไม่ได้นะ
เป็นบล็อก สิ้นสุดใช่ไหมเป็นบล็อกสิ้นสุด
ใช่สิ้นสุดของขอบโลก
ในเกมไอครับ ขอบโลกใช่
ของโลกนั่นเอง
โอเค
ไม่ใช่ขอบโลกมันต้องเรียกว่าพื้นโลกไหมเหรอ
มันก็เหมือนกันแหละมั้งเอ้ยอะไรใช่ไหม ครับผมมาดูกันนะผม3
โอ้ย
2 1ปึ๊บ
อ่ะโอ้ยนี่นะ
นี่มันคือดาบสุดยอดในตำนานนะครับผมสามารถทำลายล้างโลกได้ครับผมเป็นไม่ใช่ดาบดิมันเป็นมีด มีดที่ดีที่สุดของโลกแล้วมั้ง
คือมีด 1000 องศา
ใช่
ตีก็ไม่เข้า damage
จริงเหรอ
ไม่เข้า
โอ้โหผมว่าทำไมถึงตีสัตว์นี่แทบจะแบบ ไม่ได้แดกอะไม่ได้กินอะ ครับโอเคครับผมแลบวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมชอบกดไลค์ครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดติดตามฮันเตอร์ด้วยนะครับผม ครับผมติดตามเนี่ยขวาเลยเนี่ยในคลิปเนี่ยโอเคครับผม Minecraft LAB ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย ตอนหน้าจะเป็น ทำอะไรก็เดี๋ยวดูกันนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งอยากรู้อ่ะใช่บ๊ายบาย
ตามชม